นอกจากการทำ debugging ที่จะใช้ในการค้นหาว่ามีข้อผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นบ้างในตัวแอปพลิเคชันที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับ สิ่งหนึ่งที่เราควรจะทำด้วยก็คือการทำสิ่งที่เรียกว่า unit test นะฮะ คอนเซปต์ของ unit test ก็คือใช้ในการ test method ที่เราเขียนขึ้นมานั่นเองว่า method ที่เราเขียนขึ้นมานั้นทำงานได้ถูกต้องตามที่คาดหวังไว้หรือไม่นะครับ กลับมาที่ class review ศูนย์หนึ่งนะฮะ review ศูนย์หนึ่ง มี add ที่เป็น integer my add ที่เป็น double divide ที่เป็น double นะครับเดี๋ยวเราจะทดลองการทำ unit test นะครับ โดยใช้เครื่องมือที่เราเรียกว่า JUnit บน class review ศูนย์หนึ่ง ดูนะฮะ วิธีการอย่างง่ายนะครับ ผมคลิกไปที่ review ศูนย์หนึ่ง คลิกขวานะครับ new แล้วก็เลือก JUnit test case นะครับ นี่คือเครื่องมืออย่างง่ายที่ตัวมากับตัว Eclipse ไอ ดี อี นะฮะ ก็คลิกที่ JUnit Test Case ที่นี่นะครับ โดยทั่วไปผมจะแยกแพ็กเกจที่ใช้ในการเขียนคลาสกับใช้ในการเขียน test เนี่ยออกจากกันนะฮะ ก็วิธีการแยกง่ายๆ ก็คือใส่คำว่า test ลงไปที่นี่นั่นเองนะครับ แล้วก็ชื่อคลาสว่าเรา test class อะไรก็มักจะเป็นชื่อคลาสที่เราต้องการ test ตามด้วยคำว่า test นั่นเองนะฮะ จากนั้น option พวกนี้ก็อยู่ที่เราครับว่าเราจะมีการ set up class อะไรไว้ไหม ในกรณีนี้ผมจะติ๊ก set up นะครับ เอาไว้ set up ก็จะรันทุกครั้งที่มีการ test นะครับ ในขณะที่ tear down ก็คือมีการยกเลิก object บาง object ออกไปนะฮะ อย่างนี้เป็นต้น ก็อาจจะเหมาะกับการที่จะใช้ในการเปิดไฟล์ปิดไฟล์นะครับ ก็ลักษณะที่เป็น setup กับ tear down อันนี้คือตัวอย่างของการใช้ setup กับ tear down นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้มีการเปิดปิดไฟล์ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ setup เฉยๆนะครับ สังเกตสิ่งที่ได้ ก็จะมีการสร้างแพ็กเกจใหม่มาให้เป็น test แล้วก็มี review ศูนย์หนึ่ง test java มาให้ นี่คือไฟล์ที่เขาสร้างมาให้ใน JUnit นะครับ นี่คือสิ่งที่ import มาให้นะครับ ผมต้องการ object ของที่เราทำก็คือ review ศูนย์หนึ่ง เป็น object O ซึ่งจะเป็น private หรือไม่ private ก็ได้นะครับ ในกรณีสมมติว่าเป็นไม่ได้ใส่ keyword ไปก็คือเป็นระดับของแพ็กเกจนะครับ มันก็จะบอกว่า อืม ไม่รู้จักนะ คลิกไปที่ปุ่มสีแดงก็จะเห็นบอกว่าจะต้อง import เข้ามาก่อน ก็คลิก import นะครับ ฉะนั้นที่ setup ก็คือเนื่องจากว่า object เนี้ยจะต้องมี operator new ก่อนเท่านั้นเองนะครับ ก็ new ศูนย์หนึ่ง ก็เป็นการสร้าง object O ขึ้นมา จากนั้นที่เหลือ O เอาไปใช้ได้ตลอดนะครับ ใน test อันนี้นะ ผมจะสังเกตนะครับว่าตรงนี้เนี่ย จะมี annotation หรือเครื่องหมายเครื่องหมาย at sign อยู่นอกฟังก์ชัน อยู่นอก method นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเป็น annotation ใช้ในการบอก compiler ให้ทราบว่าฟังก์ชันนี้มีหน้าที่ทำงานอย่างไรนั่นเองนะครับ ในที่นี้ก็คือถูกเรียกใช้ทุกครั้งนะครับ ที่มีการเรียกใช้ test นะฮะ test สามารถมีได้หลายอัน เดี๋ยวจะผมจะเปลี่ยน test ตรงนี้ให้เป็น test add กับ test แล้วก็ test my add อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สามารถมี test ได้หลาย ๆ อัน เช่น void แล้วก็ test device อย่างนี้ได้ด้วย ก็สามารถทำได้หลายอันนะครับ test ส่วน fail ตรงนี้นะฮะ not yet implemented ในที่นี้ก็คือใช้การบอกว่าอ๋อ test อันนี้ยังไม่ได้สร้างนะครับ ถ้า run test ตอนนี้เลยเนี่ยนะฮะ สมมติถ้า run ตอนนี้เลย ก็ไปที่ run as แล้วก็ JUnit test นะครับ หรือจะคลิก run ที่นี่เลยก็ได้นะฮะมันก็ในที่นี้ถามว่า save ไหม save ก่อนนะฮะ ก็ดูผลลัพธ์ที่ได้ครับ ก็บอกว่ามีการ run test สาม อันนะครับ test ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ตัวที่ สาม นะครับ ก็ fail นะครับ ไม่ได้บอก error นะฮะ ไม่ได้บอกข้อผิดพลาดนะฮะ บอกว่า fail fail ก็คืออมีกรณีอย่างนี้นั่นเองนะครับ fail ที่นี่นะฮะ ก็จะเห็นว่า fail ที่ไหนครับ fail ที่ test add อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เราจะลบบรรทัดนี้ออก แล้วก็วิธีการที่จะทำ test เนี่ยนะฮะ เรากลับไปดูที่ฟังก์ชันของเรา method ของเรานะครับ method ของเราเนี่ย add รับ integer x รับ integer y ให้ผลลัพธ์เป็น integer เพราะฉะนั้นเวลา test เนี่ยเราก็ต้องใส่นะฮะ int นะครับใช้คำว่าเป็น result แล้วกันฮะแล้วก็ o dot add สมมติว่าใส่ตัวเลข หนึ่ง สอง ลงไป ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ผมตั้งชื่อแปรชื่อตัวแปรว่า expected นะครับแล้วก็ สาม จากนั้นเนี่ยผมก็ assert equal expected แล้วก็ r Assert equal เนี่ยเป็นฟังก์ชันนะครับที่อยู่ ใน JUnit นะครับหรือตัว unit test สำหรับ Java นะครับ ใช้ในการเปรียบเทียบคือ assert เนี่ยสามารถ assert assert ได้หลายอย่างนะครับ กรณีตัวอย่างนี้คือ assert equal ก็คือ เอาตัวแปรตัวนี้กับตัวนี้มาเทียบกันว่าเท่ากันหรือไม่ ถ้าเท่ากันถือว่า test ผ่าน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ลองรันดูอีกทีก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะฮะ ก็จะเห็นว่า run สามนะครับสามทับสามไม่มี error ไม่มี failures นะครับ run อะไรบ้าง run test add ไป test my add ไป test divide ไป ซึ่ง สอง อันนี้ยังไม่ได้เขียนอะไรเป็นฟังก์ชันว่างๆ ก็ถ้าเป็นฟังก์ชันว่างๆเออเป็น method ว่างๆ ก็จะผ่านไปได้เลย ถูกต้องไหมฮะ แต่ถ้ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น เช่น สมมติว่าโค้ดของเราเขียนผิดบางอย่างนะครับ เช่นผม พิมพ์ตรงนี้ผิด เปลี่ยนเป็นลบนะฮะแทนที่จะเป็นบวก อาจจะเกิดจาก อัลกอริทึมผิด พิมพ์ผิด หรืออะไรสักอย่างผิดก็ได้นะครับ แล้วผมกลับไปรันที่นี่ หนึ่ง กับ สอง บวกกันควรจะได้ สาม แต่ถ้าผลลัพธ์ไม่ใช่นะฮะ ลองดูซิว่าผลลัพธ์ไม่ใช่เป็นยังไง ผลลัพธ์ไม่ใช่ก็จะบอกงี้ครับ run สามทับสามนะครับ fail หนึ่งนะฮะ fail ที่ใคร fail ที่ test add นั่นเอง นะครับ fail อะไรบ้างนะฮะ ในนี้บอกว่า expected มีค่าเป็น สาม แต่ค่าจริงๆที่ได้เป็นลบหนึ่ง ด้วยลักษณะนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะวนกลับไปหาได้ว่าอ๋อโค้ดที่เราเขียนจริงๆแล้วเนี่ย ผิดที่ไหนนะครับพอย้อนกลับไปดูก็คือตรงนี้เป็น x เป็น หนึ่ง y เป็น สอง เอ่อเอามาลบกันก็ได้ลบหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นผลตรงนี้แต่คาดหวังเป็น สาม เพราะฉะนั้นมันไม่ตรงกันมันก็เลยบอกเป็นข้อผิดพลาดนั่นเอง อันนี้ก็คือกลไกในการทำ unit test นะครับ ก็ ใน method อื่นก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น double r เท่ากับ o dot r my add นะฮะ แล้วก็สมมติใส่ ห้า ใส่ หก นะครับ double นะครับ expect ตัวตัวที่เป็น expected เนี่ยอาจจะเป็น ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็ assert equal expected อ่า หรือ กรณีตัวอย่างอันนี้นะฮะ ตัวอย่างถัดไปสมมติว่าที่นี่เนี่ยเราไม่ได้ใส่ไว้อย่างนี้ ถ้าเราไม่อยากดูด้วยตา ด้วยตัวเองนะครับ คือตรงนี้เนี่ยเป็นแค่ x หารด้วย y เฉยๆ เราบอกว่า double result นะครับ o dot divide หนึ่ง สอง แล้วก็ double expect expected จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องใส่เป็นตัวแปรนะฮะไม่จำเป็นต้องใส่เป็นตัวแปร แต่ในที่นี้ใส่เป็นตัวแปรให้ดูเฉยๆนะครับ s equal ก็ expected แล้วก็ r ซึ่งเราพอจะทราบนะครับว่า method นี้น่าจะผ่าน method นี้ก็น่าจะผ่าน method นี้น่าจะไม่ผ่าน นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้ว ผลลัพธ์ที่เราต้องการเนี่ยต้องการเท่านี้แหละ แต่โค้ดที่เราเขียนนะเราตั้งใจให้มัน ไม่ผ่านนะครับ ลักษณะนี้ก็จะทำให้เห็นว่าอ๋อ อ๋อ ตัวนี้ไม่ผ่านด้วยเพราะเมื่อกี้ไม่ได้ไปแก้ไม่ได้ไปแก้ที่นี่ใช่ไหม เราก็สามารถมาดูได้อ๋อตรงนี้มันไม่ผ่านนะฮะ test ผ่านนะครับ test my add ผ่าน test divide ไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นก็ต้องมาวิเคราะห์ที่นี่ก็จะเห็นผลลัพธ์นะฮะว่า expected เป็น ศูนย์จุดห้า แต่ว่าค่าจริงที่ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ ก็ทำให้เราสามารถมองกลับมาได้ว่าอืมเกิดอะไรขึ้นที่นี่นั่นเอง นี่ก็เป็น อีกวิธีหนึ่งนะครับที่ใช้ในการตรวจสอบว่าฟังก์ชันที่เราเขียนมาเนี่ยถูกต้องหรือไม่นะครับ จากตรงนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเราไปแก้ไขโค้ดให้ให้ถูกต้องก็คือเช่นใส่ casting ที่เป็น double เข้าไปที่นี่ แล้วก็ save ไฟล์ให้เรียบร้อยนะฮะ กลับไปที่ test ปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถรันที่นี่ได้เลย นะครับ ก็จะเห็นว่าอ๋อตอนนี้ผ่านทุกทั้ง สาม กรณีแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะทำให้การตรวจสอบเนี่ยทำได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็ทำได้ง่ายโดยที่คน ไม่ต้องมามองที่ ไม่ไม่ต้องมามองที่นี่ ไม่ต้องมามองที่ปริ้นตรงนี้นะครับ วิธีการใช้ JUnitTest เนี่ยก็จะทำให้การตรวจสอบ method ต่างๆที่เราเขียนเนี่ย ทำได้ดีขึ้นทำได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะ ก็อยากให้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่านอกจาก assert equal แล้วเนี่ยมีอะไร การเปรียบเทียบอย่างอื่นได้อีกไหมนะครับ มีมากกว่าน้อยกว่า ทดสอบว่าเป็น null หรือไม่ได้ด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ลองทดสอบลองเล่นกันดูนะครับ